สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเลือกสีไฟภาคส่งนะครับ ของ Motorola gp9R Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีเลือกสีไฟภาคส่งนะครับตอนนี้เป็นสีส้มนะครับตัวนี้นะครับมันจะมี 3 สีนะครับมีส้มมีน้ำเงินแล้วก็มีฟ้านะครับนี่ครับอันนี้เป็นสีส้มผมจะเลือกสีน้ำเงินนะครับ วิธีเลือกสีไฟให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูครับเมนูนะครับ ไปเมนูที่ 31 นะครับกดลูกศรขึ้นนะครับ เลือกเมนู 31 หรือกด 31 เลยนะครับ 31 ครับปุ๊บTX Red นี่นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บอันนี้มันเป็นส้มอยู่เมื่อกี้นะครับ กดลูกศรขึ้นครับลูกศรขึ้นให้เป็นน้ำเงิน blue นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บเสร็จแล้วกด exit ครับทีนี้ผมจะลองกดส่งดูนะครับปุ๊บเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้สีส้มนะครับเลือกได้เลยนะครับ มี 3 สีนะครับ หรือท่านจะปิดก็ได้นะครับเลือกได้ตามต้องการนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ